สวัสดีครับผมนายชวนเม้าส์นะครับเจ้าของช่องชวนเม้าส์เล่าเรื่องหนังนะครับนี่ก็ มาอัปเดตนะครับหนังที่ได้มาล่าสุดนะครับผมเนื่องจากที่ไม่ได้รีวิวหนังนานเลยครับเพราะว่า สั่งจาก ร้านออนไลน์นะครับแล้วก็มา สะสมไว้เยอะแล้วก็มารีวิวทีเดียวเลยนะครับถ้าจะมารีวิวบ่อยๆมันก็เรื่องสองเรื่องมันก็ น้อยนะครับก็เลย เอามาทีเดียวเลยนะครับผมอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาครับเริ่มเรื่องแรกเลยครับผม นะครับ นี่ครับ Total Recall นะครับ เป็น Blu-ray นะครับราคาเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม ผมมีเป็น DVD นะแต่ว่ามัน คือคืออยากจะรู้อะว่าว่า ว่าไอ ความคมชัดของของ Blu-ray เป็นยังไงนะครับก็เลยสั่งมานะครับราคาเก้าสิบเก้ามันถูกดี ก็เลยเอามานะครับผมมีแล้วล่ะแต่ว่าอยากอยากจะรู้นะครับผม <coughs> นี่ครับด้านในนะครับ ของสวยมากเลยนะ ข้างในสกรีนมาสวยแผ่นสวยเลย นะครับผมอันนี้ก็ยังเช่นเดิมครับ เป็น กันชื้นนะครับ ราคาเก้าสิบเก้าบาทนะครับจากร้านอะไรผมจำไม่ได้นะ นะครับก็เลยสั่งมาดูนะครับ อันนี้ ยังยังไม่ได้ลองเลยนะผมซื้อมาเฉยๆแต่ยังไม่ได้ลองแกะมาไว้เฉยแกะเนื้อแกะมาแต่ว่ายังไม่ได้ลองดูเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเรื่องแรกผ่านไปนะครับ เรื่องที่สองนะครับก็เรื่องนี้ครับมีแล้วเหมือนกันครับแต่ว่าอยากอยากจะรู้อยากจะลองว่าภาพอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ภาพสวยไหมนะครับผมสีสดหรือเปล่านะครับ Hansel and Gretel นะครับ คู่หูสองพี่น้องนะครับล่าแม่มดนะครับ ผมมีเป็น DVD แต่ว่ามันเป็นระบบภาพ หนึ่งต่อเจ็ดสิบแปดต่อหนึ่งนะถ้าเดาไม่ผิดนะนะครับผมมันมันเต็มจอแต่มันก็ไม่ได้เสียสัดส่วนอะไรมากนะครับผมแต่อยากจะจะลองมามาดูในแบบฉบับของ Blu-ray ดูนะครับก็เลยสั่งมา โอเคนะครับเรื่องที่สอง ถัดไปครับ อันนี้ครับเรื่องนี้ครับ ปูซ่าบ้าพลังอัพนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมรีวิวไปยังนะนะครับ ก็ซื้อมามันมันบางทีมันก็ลืมนะครับว่ารีวิวหรือยังนะครับถ้ายังไม่รีวิว ก็เอามาให้ดูกันก่อนเลยนะครับ เป็นหนังการ์ตูนแอนิเมชันนะครับผม นี่ครับด้านใน เอามาให้ดู นะครับผม ที่น้อยน้อยน้อยมากเลยนะที่ผมจะซื้อหนังการ์ตูนแอนิเมชันมาดูนะครับ ก็เห็น เกม พี สอง นะครับ ผมเล่นเกม พี สอง แล้วมาเจอเป็นหนังก็เลยซื้อมาเป็นหนัง เก็บมาไว้นะครับเหตุผลง่ายๆอย่างเงี้ยแค่นี้ครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูระบบเสียงภาพที่เขาให้มากันนิดนึงนะครับด้านหลัง ระบบเสียงเป็นไทย ห้าจุดหนึ่ง นะครับระบบภาพเป็น หนึ่งต่อเจ็ดสิบแปดต่อหนึ่ง ก็คือเต็มจอแต่มันก็ไม่ได้เสียสัดส่วนนะครับ แค่นั้นเอง นะครับผมภาพจะมีรับได้ก็แค่เป็น ที่ดูที่ที่ดูแล้วรับได้ก็คือ สองต่อสี่สิบต่อหนึ่ง สอง ต่อสามสิบเก้าต่อหนึ่ง ก็มันคล้ายๆกันเนี่ยแหละครับ ระบบภาพอันเดียวกันนะครับเป็นแค่ตัวเลขนะครับ กับ หนึ่งต่อเจ็ดสิบแปดต่อหนึ่ง นี่คือนี่คือที่ดูได้กับทีวีสมัยนี้นะครับถ้าถ้าเป็น เออสี่ต่อสามเมื่อไหร่นะครับภาพมันจะ อวบอิ่มขึ้นมาเลยนะครับ มันคือแบบตัวละครนักแสดงอะไรนั้นจะอ้วนๆนะครับก็เลยดูเสียภาพพจน์ของหนังไป นะครับ เสียเสียเสียสัดส่วนภาพดีกว่าใช้คำว่าเสียเสียสัดส่วนของภาพไปนะครับมันก็เลยดูดูดูแล้วมันไม่ค่อยสนุกนะครับบางทีก็ เออ ช็อตบางช็อตมันก็จะภาพเนี่ยออกแตกๆนิดนึงนะครับผม โอเค เรามาพูดถึงเครื่องหนังกันอันนี้ น้องๆหนูๆไหนชอบนะครับซื้อให้น้องซื้อให้หลานซื้อให้ลูกดูนะครับก็เอาไปดูนะครับไม่ไม่เสียไม่เสียแรงนะครับหนังดีสนุกดีนะครับที่ผมดูครับ อ่าต่อมา เรื่องนี้ครับฟาสสองนะครับ ผมมีแล้วนะครับเป็นเป็นเป็น ระบบภาพมันมันไม่ค่อยจะดีครับระบบภาพเป็น สี่ต่อสามนะครับมันก็เลยแบบดูแบบไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ดูไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ เอามาดูแก้ขัดนะครับแต่ว่าผมผมไปเห็นตัวนี้ประมาณประมาณร้อยกว่าบาทเนาะนะครับมันก็ ระบบภาพมันสองต่อ สองต่อสามสิบห้าต่อหนึ่งประมาณนี้นะครับผมก็เลย เอามาเลยนะครับก็ ไม่เสียสัดส่วนเหมือนสี่ต่อสามผมก็เลยเอามาเดี๋ยวมันมันมีมันมีหลายภาคนะครับ ระบบแบบเนี้ยระบบสองต่อสามห้าต่อหนึ่งเนี่ยมันมีมันมีอยู่เดี๋ยวผมไม่เอามาทีเดียวเลยนะครับค่อยๆสั่งมานะครับทยอยสั่งสั่งทีเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่นี่แกบซะก่อนนะครับผมตัวนี้เขาของแพง นะครับ ฟาสสองนะครับ ในระบบภาพที่ให้มานี่ครับสองต่อสามสิบห้าต่อหนึ่งนะ นี่ครับ ภาคไทยนะครับ ข้างในก็นี่ สวยดีผมว่าอันนี้มันน่าจะเป็นกล่องสวมนะแล้วเอามัน ถอดถอดมาจากกล่องสวมแล้วมาขาย นะครับอ่ะผ่าน ต่อมาครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ครับ รถส่งเต้าหู้ในตำนานครับผม เจโชนะครับ อันนี้ผม มีเป็นเอ่อ วี ซี ดี แล้วนะครับ มี วี ซี ดี แล้วอยากได้เป็น DVD นะครับ ดูแล้วมันสนุกดีนะครับ หนังหนังในตำนานนะครับ หนังแข่งรถเอ่อข่าวอากินะในตำนานก็เลย เอามาดูนะครับ ชอบ ก็เลยสั่งมาครับ มันเป็น มันมีเป็น กล่องสวมกล่องอะไรแต่ผมไม่ทันเขานะครับ มัน ก็เลยได้มาจากอย่างเงี้ย โล้นๆมาเลย ก็เลยเอ้าไม่เป็นไรช่างมันนะครับ ข้างในก็เป็นกล่องดำมาสภาพนี้เลยครับ กล่องดำสภาพนี้เลยนะครับแต่แผ่นสวยดีนะแผ่นสวยมากเลย นะครับก็เป็นสตรงสกรีนอะไรมาให้นะครับ เราลองมาดูรายละเอียดข้างหลังเขาให้มานะครับ เป็นเอ่อระบบเสียงที่ให้มาก็จะเป็น ดี ที เอส นะครับ ไทย ห้าจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ Chinese ห้าจุดหนึ่ง นะครับผม เป็น DVD เก้า นะครับ ระบบภาพเป็นอะไรเอ่ย น่าจะเป็น สองต่อสี่สิบต่อหนึ่งครับ ประมาณนี้นะนะครับ ประมาณนี้ไม่แน่ใจนะครับ โอเค ต่อมาเรื่องนี้ครับ Inside Out สาม ครับ หนังผี หนังสยองขวัญนะครับ ที่ผมไล่ๆเก็บมานะครับ ตอนนี้เหลืออีกภาคเดียวคือภาคหนึ่ง น่าจะภาคหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่ผิดนะ ที่ผมมีตอนนี้นะครับ ก็หาตอนนี้คือภาคหนึ่งมันมีแหละ แต่ว่ายังไม่ได้สั่งมานะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยสั่งนะครับ เป็นหนังสยองขวัญที่ผมค่อนข้างชอบนะ มันมีทั้งหมด สามสี่ภาคประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ทยอยตามหามาครับ ยังไม่ได้ดูเลยนะแกะแกะมานะครับ ยังไม่ได้ดูเลย ยังไม่มีเวลาดูเลยครับ ตอนนี้งานงานยุ่งครับ ติดงานนะครับผม อ่า เรามาดูรายละเอียดข้างหลังกันนิดนึงนะครับ ระบบเสียงเป็นไทยห้า ไทย ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ระบบภาพก็เป็น สองต่อสามสิบห้าต่อหนึ่ง นะครับผม ไอ้สามสิบเก้าครับผม สามสิบเก้าต่อหนึ่งนะครับผม นี่นะ ตามนี้เลย เอาให้มา ข้างในก็ไม่มีอะไรครับ โหลดขาวๆมานะครับ เดี๋ยว หาอันนี้ใส่ โอเคครับ ถ้าใครชอบหนัง หนังสยองขวัญนะครับ ยังไม่มีนะครับ ก็หามาได้เลยนะครับ ตอนนี้ยังเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไม่มีแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะ หมดตอนไหนนะครับ เพราะพอดีผม ได้ดูภาคภาคสองภาคสามภาคได้ได้ดูภาคสองภาคภาคสี่นะ อ่า ผมก็เลยชอบก็เลยเออ เอามาไล่ไล่ดูภาค ภาคสามภาคหนึ่งยังไม่มีก็เลยค่อยค่อยค่อยไล่เก็บมานะครับผม อ่ะผ่านไปนะครับ ถ้าใครชอบนะ ก็หามาเลยนะครับผม อันนี้ สั่งมาจาก Lido DVD นะครับผม อ่ะโปรโมทร้านให้เลยนะครับผม เป็นค่าย อี วี เอส นะครับ มัน เป็นหนังเก่าแล้วนะครับ บอกเลยว่าเป็นหนังเก่านะครับ เรื่อง คนเล็กต้องใหญ่กับคนอยากใหญ่นะครับ ผมดูไปเรื่องเดียวก็คือคนเล็กต้องใหญ่ภาคหนึ่งมันมีสองภาคนะครับ ผมดูแต่ภาคหนึ่งนะครับ นะครับ มันเป็นของสวมอย่างนี้นะ นะครับ เป็นหนังเก่าแหละครับนะครับแต่ปกมันไม่ค่อยใช่เท่าไหร่นะปกอันนี้ ปกอันนี้มันเป็นไอ อะไรอ่ะเขาเรียกนะคนเล็กนักเรียนโตนะครับผมเป็นสองแผ่นนะครับตอนแรกผม กำลังตัดสินใจจะซื้อหรือไม่ซื้อดีว่ามันเป็นหนัง เออกลัวจะมันเป็นแผ่นแบบ สองเรื่องในแผ่นเดียวอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่กล้าไอ้นี่ดูก็เลยถามทางร้านว่า มันเป็นหนังกี่แผ่น เขาบอกว่าสองแผ่นผมก็เลยเอามานะครับ แต่ตอน เอามาก็ถ้าท่านไหนนะครับสนใจที่จะซื้อ ซื้อหนังนะครับก็ของ อี วี เอส ก็ลองระวังหน่อยนะไม่ใช่ว่าไอ้นี่นะแต่ว่าแผ่นมานานแล้วบางทีอ่ะ มันทีกับการจัดเก็บของเขาอะไรยังไงเราก็ไม่รู้นะครับ อายุอานามของแผ่น DVD มันมันมันนานแล้วมันจะมีคราบน้ำคราบอะไรกันคราบชื้นอะไรอยู่ข้างในอย่างที่ผมได้มาเนี่ยมันก็มีอยู่นะแต่ว่ามันดูได้มันมีทั้งสองแผ่นเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะให้ดู มันเป็นคราบน้ำจางๆนะครับคราบน้ำจางๆ ถ้าไม่สังเกตดีจะไม่เห็นนะแต่ถ้ามองเนี้ยแต่ถ้าถ้าอยู่ตรงเนี้ยถ้านั่งถ้ามองจริงๆจะเห็น นะครับ แต่อันนี้ชัดมากเลยเนี่ยมันจะเป็นคราบน้ำเป็นดวงๆนะครับ เป็นดวงๆกลมๆนะครับถ้าถ้าถ้าเห็นนะ เนี่ยเป็นคราบดวงๆกลมๆแต่ไม่รู้จะดูได้หรือเปล่าให้มันดูได้แล้วกันนะครับ แผ่นมันนานแล้วครับ บริษัทเขาก็ปิดตัวตั้งนานตั้งแต่ไปเหมามานะครับประมาณนี้นะฮะ หนังนานแล้วมั้งแต่ปีไหนก็ไม่รู้นี่ นะครับ เก็บไว้ยังไงก็เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรครับอยากได้ก็เลยเอามานะครับผมอ่ะถ้าใครสนใจก็ ลองไป search หาดูในในในร้าน Lido DVD ดูนะครับ เป็นหนังหนังเก่าราคาถูกมากเลยนะเรื่องนี้ผมซื้อมาประมาณเท่าไหร่วะ ไม่แน่ใจนะ ลืมราคานะครับ ลืมราคามันโอเคต้องขอขออภัยด้วยนะครับระบบเสียงนะครับที่ให้มาข้างด้านหลังนะครับรายละเอียดก็เป็นไทย ห้าจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็เป็นเอ่อ ซับไทย นะครับเหมือนกันนะครับ ทั้งคนเล็กต้องใหญ่และคนใหญ่นะครับ คุณภาพเสียงก็ที่ให้มาก็เหมือนกันเลยครับอ่ะ ผ่านมาผ่านไป เรื่องนี้ครับ Survivor นะครับผมเป็นหนัง ไม่ค่อยบูมนะเท่าเท่าที่ผมดูผมไอเนี่ยมันไม่ค่อยดังเหมือนไอนี่เท่าไหร่มันมัน มันเป็นหนังหนังกระแสเงียบแต่ว่าหนังดีมากเลยนะดูแล้วสนุกเป็นหนังก่อการร้ายนะครับคล้ายๆเรื่องอะไรอ่ะ ที่เรื่องเรื่องฆ่าฆ่าข้ามโลกหรืออะไรไม่รู้นะครับที่ที่ คนที่เล่นเป็นประธานาธิบดีเรื่องอะไรอ่ะ เรื่องนึงอ่ะนะครับนะครับประมาณนี้นะเขาเล่นแล้วมันมันมันสนุกดีนะครับเป็นเป็นหนังที่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่หรอกนะครับ เรื่องอะไรล่าข้ามโลกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเออประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับอันนั้นก็เป็นการไล่ล่าอันนี้ก็จะเป็นพวกก่อการร้ายนะครับ ของเออพีเอสมอสแมนนะครับแสดงกับคู่กับเออ มิล่านางเอกพิชิวะนะครับ เป็นหนังที่ผมชอบดูดูต่อจากไอ้เรื่องเมืองเรื่องที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยนะผมชอบคู่กันเลยนะครับมันดำเนินเรื่อง มันอาจจะไม่แบบ ตุ้มตามอะไรมากมายนะครับแต่ว่าเนื้อหาเนื้อหาในเรื่องมันมันดูแล้วสนุกดี นะครับ แต่เป็นหนังมือสองนะนี่ผมสั่งมาจาก Shopee นะน่าจะน่าจะผิดนะครับเป็นปกสวม นะครับ เป็นปกสวมเดี๋ยวถ้ามีโอกาส ถ้าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผมจะทำไอ้นี่ทำไม งัดห่อใหม่เอาไว้แบบดึงข้างล่างเอาแล้วกัน นะครับ อ่ะ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับด้านหลังที่เขาให้มาเป็นไทย ห้าจุดหนึ่ง นะครับ DVD เก้า นะครับ สิบหกต่อเก้า นี่ครับรายละเอียดที่เขาให้มานะครับดูข้างใน ครับข้างในนะครับ นี่นะครับ สวยดีนะครับ พีซบอนแมนนะครับเป็นนักฆ่าอาชีพนะครับ มิล่าก็เป็นคนที่ตรวจสอบนะครับข้อมูล เกี่ยวกับ ง่ายๆเหมือนเหมือนตมนะครับง่ายๆก็คือเหมือนว่าพูดง่ายๆก็คือเป็นตมสนามบินอะไรพวกนี้ถ้าคนไหนประวัติแบบน่าสงสัยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีการคัดกรอง นะครับ แต่พอดี แกไปเจอคนคนหนึ่งเข้านะครับ เป็นหมอศัลยแพทย์อะไรประมาณนี้แหละเข้ามาจะขอผ่าน ขึ้นเครื่องบินนะครับจะขึ้นเครื่องบินแล้วตอนนี้แกไปพบประวัติอะไรที่น่าแปลกๆน่าสงสัยอะไรเงี้ยครับก็เลยขุดคุยแล้วตอนนี้แผนมัน เริ่มแตกแล้วนะครับแผนไอ้คนที่ก่อการร้ายมันเริ่มแตกมันก็เลยส่งคนนักฆ่ามามามาฆ่ามิล่าก็คือเนี่ยเพียนบอสแมนเนี่ยนะครับ สนุกดีเรื่องนี้นะครับถ้าใครชอบแนวสืบสวนก่อการร้ายอะไรพวกนี้ แนะนำนะครับผมมันหนังอาจจะไม่ดังมากนะครับแต่ว่ามันสนุกดีเรื่องราวมันน่าน่าติดตามดีนะครับผมโอเคนะครับขอผ่านนะครับ ต่อมาเรื่องนี้ครับ Dredd นะครับ ผมชอบเวอร์ชั่น ของเอ่อป๋าซิลเวสเตอร์มากกว่านะครับ Dredd ที่ผมดูภาคนั้นนะครับมัน มันมันดูแล้วสนุกกว่านะครับอันนี้มันจะดูอืดๆไปหน่อยนะ แต่ว่ามันถือว่ามันสนุกแหละเพราะว่ามันเอามาดูมันทรงดูหมวกดูอะไรแล้วมันมาจาก comic นะครับ ถือว่าโอเคดูดูดูได้อยู่นะครับมันอาจจะไม่ไม่ไม่ หวือหวาอะไรมากมายนะครับ ดูอืดๆนิดนึงนะครับ แต่มันก็สนุกดีใช้ได้อยู่เรื่องการแอคชั่นนะครับ เป็นปกสวมพลาสติกแข็งนี้มาเลยนะครับ อ่ามาดูด้านในกัน นิดนึงชอบเลย สีดำ เป็นหนังมือสองครับร้านนี้หนังมือสองนะครับ ผมสั่งมือสองมานะแต่ว่าสภาพแผ่นนี่มือหนึ่งเลยนะครับ ต่อไป ต้องแกะก็ระวังหน่อยนะครับมันเป็นพลาสติกที่ไม่ได้ยืดหยุ่นอะไรนะครับข้างใน จะเอาออกจะใส่อะไรก็ระวังไว้ให้ดีนะครับ อ่า เนี่ยเป็นอย่างนี้ครับสวยอยู่ นะครับผมชอบนะครับ อ่ะระบบเสียง ที่มาเป็นไทย ห้าจุดหนึ่ง นะครับอังกฤษ ห้าจุดหนึ่ง ซับไทยอังกฤษนะครับ หนังปีห้านะครับผม ถ่ายออกมาปีห้านะครับ โอเค ผ่านนะครับถ้าใครเป็นแฟน comic แฟนของเอ่อจัดเรสก็หามาได้เลยนะครับผมมีก็ เป็นในเวอร์ชันของซิลเวสเตอร์ก็อันนี้ก็โอเคนะครับผมตามหามาสักพักหนึ่งอะ เคยเห็นอยู่แต่ว่าไม่ได้สั่งซื้อแล้วมันหมดแล้ววันนี้คนนี้ไปเจอพอดีก็เลยเอามาโอเคนะครับผ่านนะ ต่อมาโรบินฮูดหรือโรบินฮูดผมเรียกโรบินฮูดนะฮะ รัสเซลโคจากผู้สร้าง Gladiator นะครับ แล้วก็อ่าเนี่ย Gladiator ริดลีย์สกอตนะครับ จากผู้สร้างนะครับ Gladiator แล้วก็มาทำเป็นโรบินฮูดนะครับ รัสเซลโคก็มารับบทเป็นพระเอกครั้งหนึ่งผมชอบดูนะครับเรื่องนี้มันก็โอเคหาว่า มันสนุกมันก็สนุกดีนะครับ เป็นเป็นพระเอกก็เป็น ทหารใน แบบพลทหารธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับผมแต่ว่า วีรกรรมเขาสร้างชื่อนะครับผม ก็สั่งมาจากออนไลน์นะครับมือสองเหมือนกันนะฮะแต่ว่า กล่องข้างในก็ตามสภาพมันก็ไม่ได้เยินมากอะไรหรอก นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวห่อใหม่เพราะว่าเขาใส่แบบนี้มาให้ แล้วเดี๋ยวผมชอบห่อนะครับผมมีลูกช่างห่ออยู่แล้วไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมมาทำใหม่มันเป็นปกอย่างเงี้ยมันดึงยากมันเป็นปกสวมนะแต่มันสไลด์ข้างมันดึงยาก นะเนี่ยมันต้องดึงมาอย่างเงี้ย นะแล้วก็ค่อยๆถอดเดี๋ยวผมไปทำใหม่ ห่อแล้วตัดด้านข้างออก ห่อใหม่ นี่ครับอืม นะครับ อ่ะระบบเสียงที่เขาให้มานะครับเป็นไทยไทย ห้าจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็อังกฤษ ห้าจุดหนึ่ง นะครับระบบภาพเป็นสองต่อสี่สิบต่อหนึ่งจะของผมมี อยู่ แผ่นหนึ่งเป็นเป็นเป็นระบบ เสียงสี่ต่อสามนะครับไอ้ระบบเออระบบภาพสี่ต่อสามต้องขออภัยพูดผิดระบบภาพเป็นสี่ต่อสามมันอวบๆหน้ารัสซิโคนี่ใหญ่เลย นะครับผมก็เลยมันเหมาะกับทีวีตู้ปลาไอ้สี่ต่อสามนะผมก็เลย เออเห็น เห็นเอามาเลยนะครับไหนๆก็ระบบภาพเราอยากดูระบบภาพที่มันแบบ ได้สัดส่วนก็เลยสั่งมานะครับผมประมาณ แปดสิบเก้าบาทนะเรื่องนี้นะครับ ถูกๆดีนะครับ เรื่องเดียวกับอันผมสั่งเนี่ยคู่กันเลยเรื่องเดท ผมสั่งมาคู่กัน นะครับ อ่ะถ้าใครชอบนะครับหนังแนวของเออเป็นแฟนของรัสเซลโคก็หามาได้เลยนะครับผมหนังแนวนี้สนุกดีนะครับผม จาก นิทานนะโรบินฮูดเนี่ยจากเรื่องเล่าเป็นนิทานนิทานอะไรเนี้ย ที่ผมเคยดูได้ยินนะได้ยินตอนสมัยเด็กๆก็เลยมาทำเป็นหนังอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่ามันจะมาเป็นหนังแล้วนะครับ ไม่คิดว่าใครจะจะมาทำนะครับก็เลย สั่งมาเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไง โอเคนะครับผ่านเนาะ ต่อมาเรื่องนี้ครับ คาวบอยตะวันตกนะครับ เรื่องอะไรไม่รู้นะครับ เขาเขาเขียนด้านหลังว่าเรื่องจริงจากประวัติศาสตร์ที่ถูกกล่าวขานจนกลายเป็นตำนานนะครับตรงนี้ก็เลยเออ ไม่รู้มันสนุกไหมนะครับก็เลยเอามานะครับ ผมดูไปแล้วก็มันก็โอเคใช้ได้ผมไม่ค่อยมีหนังคาวบอยไงผมก็เลยเอามานะครับเออก็โอเคดูมัน สนุกดีถือว่ากลางๆพอใช้นะครับ เดี๋ยวไว้มีสมาธิดูเมื่อไหร่อยากดูเดี๋ยวค่อยหรือมาดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม ไม่ค่อยมีหนังคาวบอยนะครับเหงาๆก็เลยหยิบหนังคาวบอยมานะครับสั่งหนังคาวบอยมาครับอ่ะเรามาดูระบบเสียงที่เขาให้มาเยอะเหมือนกันนั้นเนี่ยนะครับเท่าไหร่เอ่ยสั่งมาเท่าไหร่มาร้อยหนึ่งระบบเสียงก็เป็น ไทย ห้าจุดหนึ่ง นะครับอังกฤษ ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็โปรตุเกสและพวกฝรั่งเศสมากมายนะครับแล้วก็ซับเพียบเลยนะครับผม ระบบภาพเป็นสอง ไอ หนึ่งต่อเจ็ดสิบแปดต่อหนึ่งนะครับโอเค ก็เต็มจอก็ไม่เป็นไร ภาพก็ไม่ได้เสียสัดส่วนอะไรมากมายนะครับข้างในก็สกรีนมาให้ อยากดูหนังคาวบอยแต่ไม่รู้ว่าหนังคาวบอยเรื่องไหนมันสนุกสนุกอ่ะ ถ้าใครชอบดูหนังคาวบอยก็แนะนำมาได้เลยนะครับก็เมนเข้ามานะครับ อยากดูหนังคาวบอยแต่มันไม่ค่อยมีมีไม่กี่เรื่องเองนะคาวบอย นะครับโอเคนะครับ ต่อมา Superman Return นะครับผม สั่งมาจากเอ่อมีเดเพลย์นะครับ ภาคหน้า เด็กมากนะครับภาคนี้นะครับเวอร์ชันนี้หน้าเด็กมากนะครับแต่ไอ้ลูเทอร์เนี่ยโอเคอยู่ เข้าเข้าอยู่กับบทลูเทอร์นะครับผม อ่า ถือว่าใช้ได้นะครับทำออกมาใช้ได้ ดูดูแล้วกลางๆนะครับไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะครับ ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าผมผมชอบซูเปอร์แมนนะครับฮีโร่ชอบซูเปอร์แมน ก็เลยเอามานะครับผม อ่ะระบบภาพเป็นหนึ่งต่อเจ็ดสิบแปดต่อหนึ่งนะครับเต็มจอแต่ไม่เสียสัดส่วนนะครับ ระบบเสียงก็เป็นเหมือนเดิมครับ ห้าจุดหนึ่ง นะครับระบบไทย ห้าจุดหนึ่ง ภาคไทยเท่านั้นนะครับข้างในก็ไม่ได้สกรีนมาให้นะครับ แต่ว่าเป็นใครเป็นแฟนซูเปอร์แมนก็ จัดมาเลยครับ ราคาถูกมากๆเลยอันนี้ผมซื้อมาประมาณหกสิบเก้าบาทก็เจ็ดตีไปเจ็ดสิบบาทนั่นแหละ นะครับก็เลยอยากได้ก็เลยเอามานะครับ ต่อมาตรงนี้ครับ โพตไกด์นะครับมันมีทั้งหมดกี่ภาคแล้วสองภาคหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โพตไกด์วิญญาณขังสยองนะครับผมได้มาภาคนี้นะครับ ภาคหนึ่งหรือเปล่าเนาะน่าจะภาคหนึ่งอะไรเนาะ ผมดูแล้วมันก็หนังสยองขวัญดูแล้วมันก็ก็ กลางๆนะครับไม่ได้แบบ น่ากลัวอะไรมากมายนะครับ มันมันคนละแนวกับไอ้ Conjuring อะไรเงี้ยผมคิดว่ามันจะเป็นแนวเดียวกับ Conjuring นะครับก็เลยเอามานะครับ แต่ก็ไม่ได้ ดูน่าเบื่อนะครับมันก็โอเคอยู่ระดับหนึ่งนะครับผม อ่ะระบบภาพที่ให้มาก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง เจ็ดสิบแปดต่อหนึ่งนะครับเสียงไทย ห้าจุดหนึ่ง เจ้า ข้างในก็จะเป็นนี่ข้างในข้างใน สกรีนมาให้นะครับ อย่างสวยเลยครับ อ่า ถ้าใครชอบหนังสยองขวัญนะครับก็หามาได้เลยนะครับแต่คงภาคสองคงจะไปหาที่ไหนนอกนี่ตอนนี้นะครับได้มาแต่ภาคเดียวนะครับ โอเค เรื่องต่อไปครับ Total Recall ในเวอร์ชั่นของ Arnold Schwarzenegger นะครับ เป็นปกสวดสไลด์ข้างนะครับ หนังโอ้โหคลาสสิกนะครับเรื่องนี้ ผมตามหาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะเพิ่งได้มานะครับเป็นปกเงินกล่อง กล่องก็เย็นๆนิดๆนะฮะไม่ได้แบบ มากมายไม่ได้พัง เป็นหนังมือสองครับ นี่ครับ สไลด์ข้าง มัน มันเป็นหนัง คล้ายๆกับเอ่อ Total Recall ของในแบบฉบับของโคลินฟาเรลเล่นนะครับมันมัน คล้ายๆกันนะครับอันนี้คือต้นฉบับแล้วโคลินฟาเรลในฉบับของโคลินฟาเรลมันมันคล้ายๆแบบเอามา ทำใหม่นะครับแต่ว่า คล้ายๆกันเพราะว่าผมดูอันนี้เสร็จแล้วก็มาดูอันนึงมันก็คล้ายๆกันเลยนะครับ ในเรื่องก็คล้ายๆกันนะครับ ดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ อ่าดูข้างใน นะครับ คลาสสิกมากนะครับผมตามหา มาสักพักหนึ่งเลยอยากดู แต่ไม่รู้ว่าภาพต้นฉบับหรือเปล่านะครับเรื่องนี้นะครับ ก็เลยเอามานะครับ ภาพคลาสสิกมากเลยนะบอกให้เลยนะครับ โอเคนะครับ จดแล้วอ่ะลืมบอกระบบเสียงไประบบเสียงเป็นไทย ห้าจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ซับอังกฤษไทยนะครับ กล่องกล่องก็หนาแน่นดีนะนะครับกล่องแข็งปกแข็งมาแน่นดีก็พิมพ์นูนๆ สอง ดี นูนๆมานะครับคลาสสิกดีนะครับเป็นหนังคลาสสิกนะครับผม โอเคครับหมดแล้วนะครับที่ได้มานะครับ ล่าสุดนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมีหนังเรื่องอะไร จะมารีวิวให้ท่านดูอีกรอบ นะครับผม แต่คงสักพักนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ของทุกอย่างมันแพงนะครับค่าใช้จ่ายอะไรหลายอย่างมันเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็เลยต้องประหยัดนิดนึงนะครับ ก็จะมารีวิวได้เป็นคลิปคลิปหนึ่งก็ต้องใช้เวลานะครับพยายาม แบ่งจัดสรร ส่วนในการซื้อหนังก็ซื้อหนังอันไหนก็ใช้จ่ายใน ส่วนตัวก็ส่วนตัวค่าโน่นค่านี่หลายๆอย่างนะครับวางแผนให้ดีนะครับ ฝากถึงเพื่อนๆแล้วกันวางแผนการเงินให้ดีนะครับช่วงนี้มันของมันแพงทุกอย่างมันแพงขึ้นอะไรก็ขึ้นขึ้นหมดแล้วนะครับยกเว้นค่าแรงนะครับค่อยๆขยับนะครับก็จัดสรรให้ดีแล้วกันนะครับก็เป็นกำลังใจทุกท่านนะที่ที่ที่ใช้แรงงานนะครับผมที่ทำงานนะครับ ก็ ประหยัดนะครับช่วยกันประหยัดนิดนึงนะครับผมอะไรที่ไม่จำเป็นก็ ก็ พอที่มันจะไอ้นี่ได้ก็ไอ้นี่ไปไปนะครับอันไหนที่มันจำเป็นก็เอาที่จำเป็นก่อนนะครับผม อย่างเช่นน่ะผมซื้อหนังมาผมก็พยายามเก็บเงินซื้อนะครับไม่ได้แบบ เงินออกมาแล้วซื้อเลยอย่างเงี้ยผมทยอยซื้อนะครับเก็บเงินทีละนิดทีละนิดนะครับจากการ เอ่อเอาไปกินในใช้จ่ายแต่ละวันวันหนึ่งก็ใช้ อย่าง ร้อยห้าสิบเงี้ยนะครับผมก็เก็บไว้สักเก้าสิบบาทอะไรเงี้ยกินร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยพยายามประหยัดนะครับผมโอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ